สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety นะครับ สวัสดีพี่พี่ ที พี สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทั่วมุมโลกนะครับ วันนี้นะครับที่บ้านโอ๊ตก็มีช่างมาเปลี่ยนประตูนะครับ ที่ห้องนอนของโอ๊ตนะครับ แต่ว่าเราก็เลยนะครับถือโอกาสให้ช่างนะครับ เปลี่ยนลูกบิดทั้งบ้านเลยนะครับ เพราะมันเก่าแล้วนะครับ ในส่วนของบ้านโอ๊ตนะครับ เมื่อกี้ตั้งไลฟ์สดกะว่าจะไลฟ์สดใช่ไหมครับ แต่ว่าพอดี เน็ตน่าจะอ่อนนะครับ Wi-Fi ก็ไม่ถึงชั้นบนนี้นะครับ ก็เลย ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ถึงจะไลฟ์สดแต่มันก็จะเสียงดัง เพราะมีการเจาะตรงนี้นะครับ เพราะว่ากำลังจะบอกว่า นะครับ ที่ทำคลิปออกมานี่คือเผื่อพี่ๆท่านไหนนะครับ รีโนเวทบ้านเปลี่ยนประตูแบบนี้เนาะ นี่โอก็เปลี่ยนประตูจากประตูไม้อัดก็จะเป็นประตู แบบนี้นะครับ รุ่นใหม่นะครับ แล้วโอก็เลือกใช้ ในส่วนของคันโยกแบบนี้นะครับ ในการเปิดประตูนะครับ มันจะแลดูทันสมัยกว่า นะครับ แล้วก็อันนี้คือประตูด้านหน้าแล้วก็ประตูด้านหลัง นะครับ เป็นแบบนี้ ประตูนี้นะครับโอก็อยากจริงๆแล้วอยากให้มันเป็น ซีทรู หรือว่ามองทะลุผ่านได้เลย แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ มันมีมันมีให้เลือกไม่มากนะครับโอก็อยากจะให้แสงยังสว่าง นะครับ แสงยังสว่างมาอยู่ ทั้งๆที่แม่โอ๊ตกับน้องสาวก็ไม่เห็นด้วยที่จะใช้ประตูรุ่นนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ห้องร้อน แต่โอ๊ตชอบแนวนี้นะครับ มันจะทำให้เห็นนะครับ แสงสว่างนะครับ นะครับ แต่ว่า มันก็กันความร้อนได้อยู่นะครับ โอ๊ตคิดว่านะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วรู้สึกว่าบานเกล็ดนี้มันแบบโบราณแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวลองคิดดูก่อนนะครับ ใน ในระหว่างนี้ก็ซ่อมแซมประตูไป แต่ทีเนี้ยช่างเตรียมตัวกลับบ้านแล้ว เพราะว่า นะครับสำหรับพี่ๆที่จะรีโนเวทบ้านนะครับ ประตูรุ่นใหม่ บางครั้งมันจะ มันจะมีความใหญ่กว่า ประตูสมัยก่อนเล็กน้อยนะครับ ช่างก็พยายามใส่ไม้ นะครับ ออกเพื่อที่จะให้ประตูมันพอดีนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่ได้ อย่างไรก็ไม่ได้ มันจะลึกจนเกินไป ทีนี้ก็ใช้วิธีการคือ แกะนะครับ แกะ วงกบนี้ออก แล้วก็ทำขึ้นมาใหม่นะครับ พรุ่งนี้ช่างก็จะมา ซ่อมแซม อีกรอบหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วน่าจะเสร็จวันนี้นะครับ ถ้าประตูมันพอดีเป๊ะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันปิดไม่ได้นะครับ มันใหญ่กว่า นะครับ ประตูใหญ่กว่า กรอบปะอาวงกบนี้นะครับ นะครับบ้านก็โทรมมากเก่าเนาะแต่ว่าทีนี้นะครับด้วยงบประมาณนะครับเราก็จะรีโนเวทแค่ในห้องโอ๊ตก่อนนะครับด้วยการขนเตียงนี้ออกนะครับแล้วก็ น่าจะ มีเตียงใหม่แล้วก็คือตอนนี้โอ๊ตใช้ เตียงห้าฟุตนะครับอยากให้ห้องกว้างขึ้นโอ๊ตนอนคนเดียวโอ๊ตก็จะ แค่เอาเตียง สามจุดห้า ฟุตพอนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวก็มาดูนะครับโอ๊ตจะรีวิวให้ดูนะครับเนาะตอนนี้ถ้ารีโนเวท อืมมันไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่นะครับก็คือปรับปรุงห้องแล้วกันนะครับก็ทาสีใหม่นะครับแล้วก็ในมุมของหิ้งพระใดๆเราก็จะจับใหม่นะครับแล้วก็ของตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับก็ยังรกเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวฮึดสู้นะครับเก็บให้หมดเลยนะครับเก็บไปไว้ <coughs> บ้านที่เพื่อนบ้าน ที่นะครับพอดีโอ๊ตขอเจ้าของหมู่บ้านนะครับว่า อ่าทาวน์เฮาส์ที่ว่างตรงนั้นขอเก็บ นะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เช่านะครับ เอาไว้ฟรีนะครับเพราะว่ายังไม่มีคนมาเช่าก็ขอ เอาสมบัติ นี่นะครับที่รกรุงรังตอนนี้เอาไปฝากไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าของมันค่อนข้างเยอะ นะครับส่วนห้องแม่เราก็ได้เปลี่ยน ประตูลูกบิดนะครับเนาะแล้วก็ ไว้นะครับ อ่าในเรื่องของการทาสีใดๆยังไม่ทำนะครับประมาณนี้ก่อนเอาไว้เป็นห้องรับรองนะคะห้องห้องสำหรับแขกแต่ว่าโอ๊ตจะยึดครองห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวของตัวเองเพราะว่า บ้านนี้นะครับมีโอ๊ตกับแม่แม่อยู่แล้วก็น้องสาวก็ไปอยู่ข้างนอกนะครับ คลิปนี้นะครับโอ๊ตก็อยากจะให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับเป็นงานศิลปะนะครับที่เพื่อนโอ๊ตเป็นคนเซาท์แอฟริกานะครับได้ซื้อไว้นะครับประมูลมาในราคาหนึ่งใครสนใจสามารถทักมาใต้คลิปได้นะครับ ก็ นะครับประมาณนี้นะครับวันก่อนมี เอฟ ซี สงสัยเนาะว่าภาพอะไรใช่ไหมครับเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวโอ๊ตไปทำคลิปเฉพาะตัวงานศิลปะนี้นะครับ ส่วนในห้องชั้นสองที่เป็นของน้องสาวตรงนี้นะครับเราอันนี้ทำนะครับตอน นานแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนอ่าลูกบิดนะครับทุกๆห้องแล้วก็ อ่าเมื่อกี้ก็ เปลี่ยนน็อต บานพับตรงนี้นะครับ ลงไปชั้นหนึ่งเปลี่ยนประตูหลัง ที่เป็นห้องครัว แม่นี่งามดีเนาะชอบ อันนี้แม่เลือกนะเนี่ย
อันนี้มีเนี่ย
แม่เลือก งามดี
มันปั่นฝนได้กันแดด ไปเนี่ยเออ
อ๋อเตรียมกลับเนาะ พรุ่งนี้มาอีกรอบ
น่ะแม่น่ะใจใครเนี่ยมาตัวแมวมัน มันไข่วันหน้าถ้าแม่ไม่หอมตังสูงอายุ
ที่ไหนแม่ประตูไหน อ๋อที่ว่าเป็น
ที่ปีว่า <laughs> น้องได้กะอูตลกอูเล่นเนี่ยตายก่อนหมู่ได้ใจได้ใจหมู่
กรง เล็กมันก็
จะโกงเล็กห้าเดียวเดียวเดียวเขาจะว่ากันเนาะ
เออ
อ๋อที่เป็นแบบ
มันเป็นใจง่ายเตี่ย
อ่า คือน้องปัญหานั่นก็ได้หารูปแบบว่าจะเอาลายอย่างใด
เออน่ะ
อ๋อออกแบบเองก็ได้อยู่ค่ะที่ว่าเป็นเล็กรัด
เออน้องเอ๋นะเออคือ
เออ
เออเออแม่
เดี๋ยวผมจะได้
ประมาณถูกเนาะ
เป็นประตูกั้นไว้ตั้งหน้าเหมือนกันมันก็อืม
กันเป็นเขาหัวไว้
คล้ายๆรั้วที่อยู่หน้า
เบาเออนี่นะ
เอ่อทาวน์เฮาส์นะครับเพราะว่าแมวชอบออก
แมว รักษาแมวเนี่ยถึงวันนี้ของ
<laughs>
ตัวเดียวนะ
โทนี่ดื้อนะครับชอบออกบ้านนะครับแต่ว่ามันจะมันมันมันเป็นแมวที่อยู่ในห้องอยู่ในตึก
มีตัวเดียวอะ แต่ลูกเลี้ยงสองตัวแมวเลี้ยง เออ
อยู่ในอาคารตลอดเวลาพอมันออกไปข้างนอกนะครับ
หมา
สามตัวเรียน
มันจะกลับบ้านไม่ไม่
อายุมาได้
ไปกับ
ถูกเท่าไหร่นะครับเคยหาแล้วนะครับเคย
เอ๊ะหันตัวเอ๊ะนอนไหน
เออแล้วเป็นแมวยังว่าแมว
เคยออกจากนอกบ้านประมาณ
เอ๊ะว่า
เออมันแบบแข็ง
สองครั้งนะครับ
นอนด้วยกันฮะ
เออ
ฮักกันกี่ตัวนะ
เออ
เล็กกับไซส์มันหมา
หมาสอง แมวตัว
เลือกมันเอาคาอะไรเงี้ยมันจะครบมันคู่เลย
เออ ก็เล่นด้วยกันดีจังนะ
ผัดไซเอฟไซมันให้กัน
อ๋อเลี้ยงเลี้ยงแมวเหมือนกันอ่ะ
เลี้ยงแมวเลี้ยงหมา
อ๋อ
แมวได้เฮียได้บัดใจได้เฮียแม่มันรถจนพุ่นเดี๋ยวไม่เสียผมไปเจอแล้วผมไม่เข้าแบบ
กับลูกสาวก็เนี่ยสองตัวแม่มันกลับไปห่วงตีหอมน้อยออกมาได้เงี้ยวเงี้ยวอ่ะแล้ว เจียมาเจียออกมาเลี้ยงจนใหญ่แบบนี้นี่เปลี่ยนสักกำใจ
ครับ
เดี๋ยวไป
ผู้ใหญ่เขาพูดกันนะครับภาษา
หาหมอหาหมอฉีดยานั่นยานี้
ล้านนาเนาะนี่ก็รถช่างนะครับช่างก็อยู่ที่แม่โจ้นี่เองนะครับไม่ไกลเนาะ
นี่เปลี่ยนกำ อืม
มีอะไรก็เรียกได้เพราะว่าโอ๊ต
แมวเมียงเหมือนกันเนาะมันก็ฉีดยาเหมือนแมวเนี่ย
เรียกใช้บริการได้เพราะโอ๊ตก็ขอเบอร์โทรพี่
อืม
เสือเนี่ย
ไว้แล้วนะครับ
จำของอุ้มเลย
โอ้เป็นเรื่อง
นะครับก็มารับชม
กัน
ได้อีกนะครับก็เป็นคลิปคลิปเบรกระหว่างวันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ล่ำลากันไปก่อนแล้วมาพบมาเจอมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับมาคอยดูว่า
มาแล้ว เป็น แล้วมัน เขาเป็นห่วงแม่ก็เป็นห่วง
นะครับโอ๊ตจะรีโนเวทห้องนอนประมาณไหน
แมวผมมันเป็นแมวโดนรถชนแต่ว่าผม
นะครับในอนาคตอาจจะทำการแบบเป็นสตูดิโอหรือว่าไลฟ์สดหรือว่าทำเป็นคลิปอยู่ในห้องนะครับเนาะ
อืม
ก็ใกล้จะหน้าฝนแล้วนะครับ
ดู อืม
นะครับ
มันเลี้ยง
เกี่ย
ฤดูเปลี่ยน Season Change นะครับก็
เปิ้นคือนำโชค
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
โอ้ยมันยัก กลางมันบินเบี้ยวหัวมันแตกหมดแล้ว
เออ อื
ตรงนั้นน่ะนึกว่า
ม